สลับไปดูสถานการณ์ภัยแล้งตอนนี้นะครับมีมีหลายคนก็เสนอแนวคิดเรื่องการขุดน้ำบาดาล
อ๋อ
น้ำใต้ดินมาใช้
ครับ
มันก็จะเกิดคำถามนะครับว่าน้ำใต้ดินเรามีมากมหาศาลขนาดเอามาใช้ในระบบชลประทานได้หรือเปล่า
อ๋อมันพอไหมใช่ไหม
หรือถ้าหรือถ้าสูบมาเยอะๆแล้วเนี่ยมันจะกระทบต่อผืนดงผืนดินอะไรยังไงไหม
ครับ
ติดตามจากรายงานเรื่องนี้นะครับคุณปรารถนาพรหมพิทักษ์เชิญครับ
หอส่งน้ำความสูง ยี่สิบหก เมตร ตั้งอยู่คู่กับถังเก็บน้ำขนาดยักษ์ สี่ ใบ นี่คือส่วนหนึ่งของระบบบาดาลระยะไกลแห่งแรกของประเทศ ระบบนี้ใช้วิธีสูบน้ำจากบ่อบาดาลมาเข้าระบบ ก่อนส่งกระจายเข้าสู่ท่อประปาเดิม ทำให้ปัจจุบันมีผู้ได้รับผลประโยชน์จากบาดาลระยะไกลนี้มากถึงกว่า ห้าพัน คน ครอบคลุมพื้นที่ ห้าสิบ ตารางกิโลเมตร ในตำบลสนามชัย อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี
เราทำเป็นเหมือนคลังน้ำบาดาลของตำบลเลย ซึ่งตำบลที่เราไปเมื่อเช้าตำบลสนามชัยเนี่ยลักษณะพื้นที่เขาค่อนข้างพิเศษตรงที่ว่า ทั้งแปดหมู่บ้านเนี่ยมันหาน้ำได้แค่สองหมู่บ้าน เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพแค่สองหมู่บ้าน แล้วเป็นตำบลที่มีลักษณะเป็นทางยาว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะออกแบบระบบกระจายน้ำเนี่ยระบบมันต้องใหญ่พอที่จะดูแลได้ทั้งตำบลนะคะ มันก็เลยเป็นที่มาของการที่ต้องคิดนวัตกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่จะสามารถสนับสนุนการใช้น้ำอุปโภคบริโภคของพี่น้องประชาชนบริเวณตรงนั้นได้
สำหรับบ่อบาดาลระยะไกลนี้ เกิดขึ้นหลังพื้นที่ตำบลสนามชัย ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำประปาบ่อยครั้งในช่วงฤดูแล้ง และแม้ว่าก่อนหน้านี้จะยังไม่เคยมีระบบบาดาลขนาดใหญ่เช่นนี้มาก่อน แต่ข้อมูลจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ก็พบว่าศักยภาพน้ำบาดาลในบ้านเรานั้น ยังมีเพียงพอที่จะรองรับผู้ใช้น้ำได้อีกมาก ถ้าพูดถึงปริมาณน้ำที่มีอยู่ทั้งหมดบนโลกใบนี้นะคะ จะพบค่ะว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำที่มีอยู่ผิวดิน ส่วนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นน้ำแข็งหรือว่าหิมะค่ะ ส่วนที่เหลืออีก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือน้ำที่อยู่ใต้ดินหรือว่าน้ำบาดาล ซึ่งกรมทรัพยากรน้ำบาดาลบอกนะคะว่าศักยภาพน้ำบาดาลของประเทศไทยเราสามารถนำน้ำขึ้นมาใช้ได้มากถึงกว่า สี่หมื่นห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี หรือว่ามากกว่าเขื่อนภูมิพลถึง สาม เขื่อนรวมกัน โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคกลาง รองลงมาคืออีสานแล้วก็ภาคใต้ค่ะ ข้อมูลจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลระบุว่าแต่ละปีประเทศไทยสามารถใช้น้ำบาดาลได้มากถึงกว่า สี่หมื่นห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตร โดยที่จะไม่ส่งผลกระทบต่อการทรุดตัวของแผ่นดิน และแม้ว่าปัจจุบันประเทศไทยจะมีบ่อบาดาลมากกว่า สองแสน บ่อทั่วประเทศ แต่ก็พบว่าน้ำบาดาลถูกใช้ไปเพียง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ตอนนี้กรมก็ได้มีการมาตรการควบคุมเกี่ยวกับเรื่องผู้ใช้น้ำโดยมีกฎหมายนะครับ กฎหมายในการควบคุม ผู้ใช้ต้องขออนุญาต เรามีบ่อสังเกตการณ์เรามีการควบคุมระดับน้ำอยู่ว่าตรงไหน ใช้ใช้มากใช้น้อยตรงไป ถ้าใช้มากเราก็เราก็พยายามประกาศให้เขาหยุดใช้หรือเลิกใช้น้ำบาดาล เพราะฉะนั้น ประชาชนนะครับหรือ หรือหน่วยงานอื่นที่คิดว่าจะเกิดปัญหาเรื่องการแผ่นดินทรุดเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่มีครับ
สำหรับการทรุดตัวของดินในกรุงเทพมหานครที่เกิดขึ้นจากการใช้น้ำบาดาล มีข้อมูลว่าในอดีตกรุงเทพใช้น้ำบาดาลมากถึง สองจุดห้า ล้านคิวต่อวัน ซึ่งมากกว่าศักยภาพน้ำบาดาลที่จะใช้ได้ แต่ปัจจุบันการใช้น้ำบาดาลในกรุงเทพลดลงเหลือเพียงแค่วันละ สามแสน คิวเท่านั้น ซึ่งยังมีศักยภาพน้ำบาดาลรองรับผู้ใช้น้ำได้อีกราวสองเท่าตัว และสำหรับแผนขุดเจาะบ่อบาดาลช่วยภัยแล้งกว่า สองพัน บ่อทั่วประเทศ อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลยืนยันว่าจะไม่ส่งผลกระทบให้ดินทรุดตัวแน่นอน วิทยวัฒน์รัตนถ่ายภาพ ปรารถนาพรหมพิทักษ์ PPTV รายงาน